มันจะเหมาะไหมนะ จะดูดีหรือเปล่า เห็นแล้วมันรู้สึกขัดขัดในใจยังไงก็ไม่รู้ฮะ เรื่องแบบนี้มันมีได้ด้วยเหรอ โย่สิงโต ม้าหมุนมีเรื่องคาใจอยากจะถามหน่อยสิ คือม้าหมุนไปเห็นภาพพระสงฆ์ที่มีผู้หญิงคอยเป็นอุปัฏฐากติดตามไปไหนมาไหนด้วยตลอดเวลา ในความรู้สึกของม้าหมุนนะ มันมองว่าน่าจะมีแค่พระสงฆ์ด้วยกัน หรือสามเณรหรืออย่างมากก็เป็นอุบาสกผู้ชายคอยดูแลไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงมีผู้หญิงมาทำหน้าที่นี้ได้ล่ะ มันดูไม่เหมาะสมเลยในสายตาคนทั่วไป
มิได้สิม้าหมุน ไม่ใช่เรื่องผิดแปลกอะไรเลย ในทางพระพุทธศาสนาแล้ว พระสงฆ์สามารถมีอุบาสิกาเป็นผู้อุปัฏฐากได้ เรื่องนี้มีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วนะ ขนาดองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอง พระองค์ยังทรงมีอุบาสิกาเป็นอุปัฏฐากเลย ในสมัยพุทธกาลมีอุบาสิกาหลายท่านที่พระพุทธองค์ทรงยกย่องให้เป็นเลิศในด้านต่างๆนะม้าหมุน ไม่ใช่แค่ท่านเดียว อย่างที่ม้าหมุนคุ้นเคยที่สุดก็คือ นางวิสาขามิคารมาตา ที่เป็นเลิศกว่าอุบาสิกาทั้งหลายในฝ่ายผู้ถวายทาน แต่ก็ยังมีท่านอื่นๆอีกมาก เช่น นางสุปปิยาอุบาสิกา ผู้เป็นเลิศในการเป็นผู้อุปัฏฐากพระภิกษุไข้ นางสุปวาสาโกลิยทีตา เป็นผู้เลิศในการถวายรสอันประณีตเป็นต้น จะเห็นได้ว่าบทบาทของอุบาสิกาในการอุปถัมภ์พระศาสนานั้นมีมานานแล้วและมีความสำคัญอย่างยิ่ง ไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่เลย
อ้าว มีในพุทธประวัติเลยหรือเนี่ย ม้าหมุนไม่เคยรู้มาก่อนเลย นึกว่าเป็นเรื่องที่เพิ่งมีในยุคนี้ซะอีก
ใช่แล้วม้าหมุน เป็นเรื่องที่มีมานานแล้ว แต่สิงโตก็สงสัยเหมือนกันนะ ว่าทำไมม้าหมุนถึงหยิบประเด็นนี้ขึ้นมาถามได้ล่ะ ไปเจอเงื่อนงำอะไรที่ไหนมาถึงได้เกิดความสงสัยขนาดนี้
ก็ม้าหมุนเห็นมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะ ที่วัดชื่อดังแห่งหนึ่งแถวคลอง11ปทุมธานีไง ที่มีผู้หญิงเป็นคนอุปถัมภ์ดูแลพระรูปหนึ่งอย่างใกล้ชิดมาก เหมือนเป็นคนติดตามไปทุกที่เลย ไม่ว่าจะไปสถานธรรมที่ไหน หรือไปกิจนิมนต์ต่างๆ ก็จะเห็นผู้หญิงคนนี้อยู่ด้วยเสมอ ตอนแรกที่เห็นก็รู้สึกแปลกๆ แต่พอได้ยินมาว่าพระท่านเทศนาธรรม โดยอ้างอิงจากพระพุทธพจน์ในพระไตรปิฎกเป็นหลัก ม้าหมุนก็เลยคิดว่าน่าจะมาคุยกับสิงโตดู เพราะว่าสิงโตเองก็ศึกษาพระพุทธพจน์จากพระไตรปิฎกโดยตรง น่าจะให้ความกระจ่างในเรื่องนี้ได้
อ๋อ สิงโตพอจะนึกภาพออก สิงโตเข้าใจความรู้สึกของม้าหมุนนะ จริงอยู่ที่ภาพที่ปรากฏออกมาสู่สาธารณะ อาจจะทำให้หลายคนรู้สึกอึดอัดใจหรือว่าไม่สบายใจได้ว่ามันดูไม่เหมาะสม แต่ถึงอย่างไรก็ตาม เราต้องมองบนพื้นฐานของพระธรรมวินัยเป็นหลักก่อนนะม้าหมุน
แล้วในพระวินัยว่าไว้อย่างไรบ้างล่ะสิงโต
ในพระวินัยมีข้อกำหนดที่ชัดเจนอยู่แล้วเกี่ยวกับการที่ภิกษุจะอยู่กับสตรีเพศ การเดินทาง หรือว่าการอยู่ในที่ต่างๆด้วยกัน จะต้องมีเงื่อนไขว่าต้องไม่เป็นที่ลับหูลับตา คือต้องเป็นที่เปิดเผย มีบุรุษผู้รู้เดียงสาอยู่ด้วย เป็นคนที่สามเสมอ การกระทำใดๆก็ตามจะต้องอยู่ในกรอบของความสำรวมและเหมาะสม ซึ่งเราในฐานะคนนอก เป็นปุถุชนที่ไม่ได้แตกฉานในพระวินัยทุกข้อ ก็ไม่สามารถจะไปตัดสินได้ 100% หรอกว่าสิ่งที่เห็นนั้นมันผิดหรือถูกจริงๆ ผู้ที่เป็นบัณฑิตและรู้ธรรมวินัยดีอยู่แล้ว ท่านย่อมจะเลือกปฏิบัติในสิ่งที่ถูกต้องและเหมาะสมด้วยตัวของท่านเองอยู่แล้ว เพื่อป้องกันข้อครหาและรักษาพระศาสนา
ก็จริงนะ เรามองจากภายนอกก็ตัดสินอะไรไม่ได้จริง
แต่จะว่าไปแล้ว แม้แต่สิงโตเองที่พยายามมองทุกอย่างตามหลักธรรมวินัย บางครั้งก็ยังรู้สึกแปลกใจกับบางเรื่อง ไม่ต่างจากที่ม้าหมุนรู้สึกเลย
ๆ ยังไงล่ะสิงโต เล่าให้ม้าหมุนฟังหน่อยสิ
ก็ช่อง YouTube ที่เป็นช่องทางเผยแพร่ธรรมะของพระอาจารย์ท่านนั้นนั่นแหละ ที่สิงโตและคนอื่นๆอีกหลายคนก็ติดตามรับฟังธรรมะอยู่เป็นประจำ วันหนึ่ง สิงโตเปิดฟังธรรมะอยู่ดีๆ พอจบเนื้อหาธรรมะปุ๊บ วิดีโอก็เล่นต่อไปอัตโนมัติ กลายเป็นคลิปที่มีผู้หญิงที่เป็นอุปัฏฐากนั่นแหละ ออกมาทำอาหาร ชวนชิม พูดคุยเรื่องรสชาติอย่างออกรสออกชาติ ตอนแรกสิงโตนึกว่า YouTube มันลั่นไปช่องอื่นซะอีก แต่พอดูดีๆ อ้าว นี่มันช่องธรรมะช่องเดิมนี่นา
เฮ้อมีแบบนั้นด้วยเหรอ ในช่องธรรมะเนี่ยนะ
ใช่เลยหมาหมุน ตอนแรกสิงโตก็พยายามจะเข้าใจในเจตนานะ ว่าท่านอาจจะพยายามสื่อสารให้เห็นแง่มุมของงานเบื้องหลัง งานอุปถากว่ากว่าที่ธรรมะดีๆ เนื้อหาแน่นๆ จะออกมาสู่สาธารณะได้ มันไม่ได้มีแค่งานเบื้องหน้าที่พระอาจารย์แสดงธรรมเพียงอย่างเดียว แต่มันมีงานเบื้องหลังที่ต้องจัดการอีกมากมาย ทั้งการประสานงาน การเตรียมข้อมูล การจัดสถานที่ ซึ่งต้องอาศัยทีมงานที่มีการทำงานเชิงรุกเหมือนกัน เขาอาจจะอยากสื่อสารว่า ฉันก็เป็นคนเบื้องหลังที่ทำงานหนักเหมือนกันนะ ซึ่งถ้าจะนำเสนอในมุมนั้นสิงโตก็ว่าไม่ผิดนะ เพราะผู้อุปถัมภ์หลายคนอาจจะอยากเห็นแนวทางการทำงานเบื้องหลังบ้างก็ได้มั้ง มันก็ยังพอเกี่ยวข้องกันอยู่
แล้วจุดไหนที่ทำให้สิงโตรู้สึกแปลกใจล่ะ
จุดที่แปลกใจคือการที่เนื้อหาบางอย่างในช่อง มันหลุดออกไปไกลจากเรื่องธรรมะหรือการดำเนินงานไปเลย กลายเป็นการทำอาหาร เหมือนเป็นรายการวาไรตี้โชว์ไปซะอย่างนั้น สิงโตก็เลยงงๆนิดหน่อย คือสิงโตมองว่าถ้าอยากจะทำรายการแนววาไรตี้ไลฟ์สไตล์หรือเบื้องหลังการทำงานจริงๆ ทำไมไม่แยกช่องออกไปให้ชัดเจนเลยล่ะ จะตั้งชื่อว่าเป็นช่องทีมงานอุปัฏฐาก หรือครัวหลังวัดอะไรก็ว่าไป หรือต่อให้ทำท่าทำทาง mini heart love you หรืออะไรก็ย่อมทำได้สะดวกใจกว่าอยู่แล้ว คนที่ตั้งใจจะเข้าไปฟังธรรมะ จะได้ไม่เสียบรรยากาศในการฟังธรรมไงม้าหมุน เพราะอย่าลืมนะว่าช่องหลักนั้นน่ะเป็นช่องที่มีการเปิดรับสมัครสมาชิกรายเดือน เพื่อสนับสนุนเพื่อการเผยแพร่ธรรมะด้วยนะ
หรืออาจจะเป็นไปได้มาสิงโต ว่าการที่เขานำเสนอแบบนั้น ก็เพราะว่ากิจการต่างๆ รวมไปถึงการเผยแผ่ธรรมะ มันต้องขับเคลื่อนด้วยเงินสนับสนุน เขาก็อาจจะมีความบริสุทธิ์ใจ ที่อยากจะแสดงให้ผู้สนับสนุนเห็นว่า นี่ไง เงินที่ทุกคนร่วมกันทำบุญเข้ามา ก็ถูกนำมาใช้จ่ายเป็นค่าอาหาร ค่าใช้สอยต่างๆ ในกองกลางนะ เขาอาจจะอยากแจกแจงรายละเอียดการใช้จ่ายผ่านช่องทางนี้ไปในตัวทำเป็นรายการสนุกๆเบื้องหลังที่ไม่ดูเคร่งเครียดเกินไป แบบนี้มันเป็นไปได้ไหมล่ะ เขาอาจจะมีเหตุผลแบบนี้ก็ได้นะ
ก็อาจจะเป็นไปได้ เหตุผลที่ม้าหมุนพูดมาก็มีน้ำหนักอยู่ แต่สิงโตอยากให้ม้าหมุนลองมองในมุมมองของคนที่เข้าไปเสพสื่อนั้นดูนะ คนที่เขาคลิกเข้าไปในช่องนั้น เขาคาดหวังจะเจออะไร เขาคาดหวังจะได้ฟังธรรมะที่เป็นเรื่องของการดับทุกข์ การปล่อยวาง การสำรวมในกาม เป็นธรรมะชั้นลึกที่นำไปสู่ความสงบระงับ แต่แล้ว จู่ๆเขาก็ต้องมาเจอกับเรื่องของกามคุณห้าคือรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส การพูดถึงรสชาติที่อร่อย การปรุงแต่งอาหาร มันเป็นเรื่องทางโลกที่ตรงกันข้ามกับเป้าหมายของการฟังธรรมโดยสิ้นเชิง สำหรับสิงโตแล้วมันขัดกับความรู้สึกมากๆ ไม่รู้ว่าคนอื่นจะคิดแบบนี้หรือเปล่านะ แต่มันคือความรู้สึกส่วนตัวจริงๆ
พอสิงโตพูดแบบนี้มาหมุนก็เห็นภาพคลัดชินนะ มันเหมือนเรากำลังตั้งใจฟังธรรมเรื่องโทษของกาม คุณของเนกขัมมะ แต่จู่ๆก็มีคนมาสาธิตวิธีทำอาหารให้อร่อยแทรกขึ้นมาอย่างนั้นเลย
ใช่เลยม้าหมุน อุปมาได้เห็นภาพมาก สำหรับสิงโตแล้ว การอุปถัมภ์อาราม การดูแลพระสงฆ์ การบำรุงพระศาสนาตามกำลังความสามารถนั้น เป็นเรื่องที่ประเสริฐและน่าอนุโมทนาอย่างยิ่ง สิงโตไม่ได้มีปัญหากับการมีอุบาสิกาเป็นผู้อุปถัมภ์เลย เพราะมันเป็นเรื่องที่ถูกต้องตามธรรมวินัยอยู่แล้ว ปัญหาที่ม้าหมุนเห็น หรือที่สิงโตรู้สึกขัดใจ มันไม่ได้มาจากแก่นแท้ของเรื่องนั้นหรอก แต่มันมาจากภาพลักษณ์และวิธีการนำเสนอที่มันดูขัดตา ขัดความรู้สึก ดูไม่งามในสายตาของพุทธศาสนิกชน ที่คาดหวังจะเห็นความสำรวมจากนักบวชและผู้ใกล้ชิด ทั้งๆที่เราก็ไม่รู้หรอกว่าลึกๆแล้วมันผิดวินัยข้อไหนหรือเปล่า
แล้วเราควรจะทำยังไงดีล่ะสิงโต
สิงโตคิดว่าหน้าที่หลักของเราคือการเลือกเฟ้นหาสิ่งที่เป็นสาระประโยชน์แก่ตนเอง เราเข้าไปฟังธรรมะก็เลือกตักตวงเอาเฉพาะเนื้อหาธรรมที่สามารถน้อมนำมาปฏิบัติเพื่อความเจริญในกุศลธรรมของเราได้ ส่วนเรื่องไหนที่เห็นแล้วมันขัดหูขัดตาหรือไม่สบายใจ เราก็อาจจะวิจารณ์ได้บ้าง แต่ต้องเป็นการวิจารณ์ด้วยความปรารถนาดี โดยเมตตาจิต ไม่ใช่การตำหนิติเตียนด้วยความเกลียดชัง และสิงโตก็เชื่อนะว่า เมื่อเราเห็นทีมงานของท่านเองก็น่าจะเห็น feedback เหล่านี้เหมือนกัน และท่านคงจะได้นำไปพิจารณาเพื่อปรับปรุงให้เกิดความเหมาะสมยิ่งยิ่งขึ้นไปในอนาคต เราก็ได้แต่หวังไว้แบบนั้นนะม้าหมุน ฟังสนทนาธรรมที่ช่องชาวพุทธกลับใจ
กดติดตามไลค์แชร์เป็นธรรมทาน